LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ
สวัสดีครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทของทางกระทรวงการคลังนะครับ หลังจากที่กระทรวงการคลังได้เปิดเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ขึ้นมานะครับเพื่อให้ประชาชนทั่วไปนะครับที่ประกอบอาชีพอิสระเนี่ยได้เข้าไปลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตอนนี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของมาตรการนี้แล้วนะครับ ในส่วนของเงินเยียวยา ห้าพัน บาท หลังจากที่มีการลงทะเบียนการตรวจสอบสิทธิ์นะครับแล้วก็มีการจ่ายเงินกันไปใน ระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีการยื่นทบทวนสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์นะครับวันที่ เก้า แล้วก็วันที่ สิบ พฤษภาคมนี้นะครับทางกระทรวงการคลังก็จะงดโอนเงินนะครับสองวันเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดราชการนั่นเองนะครับจะกลับมาโอนอีกครั้งเนี่ยก็คือในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับหรือคือวันจันทร์นั่นเอง สำหรับตอนนี้นะครับทางกระทรวงการคลังก็ได้จ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วนะครับจำนวน สิบเอ็ด ล้านคน โดยจะจ่ายให้ครบ สิบสามจุดสี่ ล้านคนภายในสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับผู้ที่กรอกรายละเอียดที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ไปแล้วนะครับไม่ผ่านการตรวจสอบของกระทรวงการคลังนะครับก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับการยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับก็มีระยะเวลาแค่วันที่ สิบ พฤษภานี้เท่านั้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับขอทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบนะครับก็ต้องรีบลงทะเบียนให้ทันภายในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสาม นี้นะครับ ถ้าหากว่าวันที่ สิบ นี้นะครับเพื่อนๆยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อขอทบทวนสิทธิ์นะครับก็สามารถนำเอกสารนะครับไปยื่นได้ที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับที่กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะตั้งโต๊ะรับลงทะเบียนอยู่จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม นี้นะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีคำถามสามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับ LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ